สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาเที่ยวนะครับ ผมมาเที่ยวนะครับ ทางผ่านพอดีนะครับ ตอนนี้คือผมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทางไปน้ำตกไซทางไปอำเภอไทรโยคนะครับ ผมมาเจอครับโรงไม้ด่างที่นะครับ อันนี้คืออลังการงานสร้างมากเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมมันครับว่าเขามีต้นไม้อะไรกันบ้างครับนี่ก็มีบอนกระดาษด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมีบอนกระดาษไซส์นี้ด้วยนะครับ คือพี่เจ้าของสวนเขาแบบเขาทำไม้ได้สวยมากเลยนะครับ เขามีไม้หลาย ๆ พันมากเลยนะครับ มีเบอร์เบิลมาร์กก็มีนะครับ มีพวกบอนสีอะไรพวกนี้มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ เขาจะมีเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ มาครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในครับว่าพี่เขาทำงานอยู่ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูพี่เขาเลยครับ นะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตชมสวนหน่อยนะครับพี่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำสวนหน่อยพี่เผื่อท่านผู้ชมคนไหนเงี้ยอยากจะมาซื้อของที่สวนพี่ครับ
สวัสดีครับ ร้านต้นไม้แพแอนด์แพลครับผม
อยู่ตรงช่วงไหนครับพี่
อยู่ตรงช่วง ขึ้นไป น้ำตกไทรโยค
ครับ
ขา ขาขึ้นจะอยู่ขวามือ
ครับ
ร้านผมสังเกตง่ายจะมี
จะอยู่ติดถนนเลยนะพี่นะ
อยู่ติดถนน
แล้วก็ติดป้ายบอกทาง
มีป้ายบอกทางอยู่กลางร้าน
ครับ
สี่แผ่นป้าย
เปลี่ยนป้ายครับ
ครับผมลองแวะเยี่ยมเยี่ยมชมกันได้ครับผม
ถ้ามาตรงโซนน้ำตกไทรโยคขึ้นไปจากกรุงเทพนะครับ ไปจากด้านบนนะครับ จะเจอร้านพี่เขาอยู่ตรงระหว่างกลางเลยนะครับพี่ครับขออนุญาตพาชม
ครับผม
พาชมต้นไม้หน่อยพี่
ครับผมเดินดูเลยครับ
อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือมันผมเข้ามาสะดุดตากับบอนตัวนี้มากเลยพี่
ครับผม
เนี่ยครับ ขออนุญาตให้พี่อธิบายต้นนี้หน่อยครับว่าพี่พี่ได้มายังไงครับต้นนี้
ต้นนี้ผมได้มาตั้งแต่ต้นน้อยๆครับผม
ต้นนี้นะครับ
ครับผมได้ตั้งแต่ต้นยาวประมาณคืบหนึ่ง
ต้นเล็ก คืบหนึ่งนะครับ
ครับผม แล้ว
แล้วตอนนี้พี่เลี้ยงมากี่ปีครับถึงได้ขนาดนี้ครับ
ตัวนี้ผมเลี้ยงมาปีครึ่ง
ปีครึ่งนะครับ
ครับผม
นี่ใหญ่มากเลยนะพี่นี่ดูมือนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูระหว่างมือผมครับเนี่ย ดูนะครับ อันนี้ครับโอ้โหต้นสูงมากเลยนะครับ นี่ขออนุญาตเข้าไปด้านนี้ได้ไหมครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญพี่นิดนึงครับพี่
ครับผม
นี่ฮะท่านผู้ชมครับลองดูครับ อันนี้ครับสูงท่วมตัวผมเลยนะครับ พี่เขาเป็นคนปลูกเองเลยนะครับ พี่เขาบอกผมมานะครับอันนี้ <laughs> วันนี้แวะผ่านมาก็มาชมสวนพี่นะพี่ก็มีหลาย ๆ พันมากเลยครับ พี่พาไปชมอย่างอื่นมีมีอีกไหมครับ
ครับผม
มีพวกอะไรเป็นไม้เด็ดของทางสวนเลยไหมพี่ พวกหูช้างหรือพวกอะไรพวกนี้โอกินาว่าอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ พวกพวกนี้จะเป็นช้างเหลืองกาโคกี้
อืม ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นช้างเหลืองนะพี่ยังไงเนี่ย
ช้างเหลืองช้างเหลือง
อันนี้พี่อธิบายความเป็นมาของเขาหน่อยครับว่าพี่ได้มายังไงครับต้นนี้
อันนี้ผมได้มาตั้งแต่ต้น
เพาะพันธุ์เองครับ
ต้นเล็กๆครับผม
ตัวเล็กๆเลย
แล้วก็มาเลี้ยง
ครับ
ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ต้นละห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทโอ้แล้วต้นนี้เท่าไหร่ครับตอนตอนนี้
ครับผม
ถ้าเกิดไปขนาดนี้
ตอนนี้เขาให้ผมอันนี้ไม่บอกราคาดีกว่านะไม่บอกราคาดีกว่า
ไม่บอกราคาดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมมาหาพี่เขาเองแล้วกัน ครับผมอันนี้ก็ต้นสูงประมาณสักประมาณเมตรยี่สิบ
เม็ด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 ยี่สิบ
สักประมาณเมตรยี่สิบได้นะครับอันนี้ครับช้างเหลืองครับสวยนะครับลองดูโฟกัสครับกล้องลองโฟกัสดู
ครับผม
จะสวยมากเลยนะครับ เป็นช้างเหลืองนะครับ ลายแบบงามมากเลยครับ อันนี้จะมีช้างเหลืองมีบอนสีนะครับ มีหลายอย่างเลยของพี่เขา ผมแอบเห็นมันมีพวกโอกินาว่าด้วยนะเนี่ย
ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมครับลองตามผมมาดูครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เนี่ยโอกินาว่านะครับสวยๆเลยครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้โห ฟอร์มอลังการเลยครับ พี่เขามีอยู่หลายต้นนะครับ แอบบอกนิดนึง
<laughs>
นี่ขับผ่านมาครับก็เลยมาทำคลิปกล้วยก็มีนะครับ เป็นตานีด่างนะครับ พี่เขามีนานาพันธุ์เลยครับ พี่มีหลายสายพันธุ์ไหนที่ว่าพี่สะสมไว้เป็นพิเศษไหมครับ สายพันธุ์พวกบอนสีหรืออะไรพวกนี้หรือว่าเป็นแนวไหน
ผม ผมจะบอนสีนี้เก็บพวกตระกูลตับรามเกียรติ์
ตับรามเกียรติ์นะครับ
ครับผมจะเก็บ
ตอนนี้แนะนำท่านผู้ชมหน่อยว่าคือไม้กระแสตอนเนี้ย ที่เก็บได้ต้องเก็บครับ มีอะไรบ้างครับ
มีนะครับมีกระดาษด่าง หูช้างเหลือง
กระดาษด่างหูช้างเหลืองนะครับ
โอกินาวา
ฟังให้ดีนะครับโอกินาว่าครับ
แล้วก็เพชรเจ็ดสี
บอนเพชรเจ็ดสีครับ ตอนนี้กำลังมาเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็กระดาษทอง
แล้วก็บอนกระดาษทองด่างนะครับ บอนกระดาษทองนะครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังมาทั้งหมดเลยครับ
ผมแล้วก็หูช้างด่างขาวอันนี้
อ๋อหูช้างด่างขาว
แล้วก็
บอนกระดาษดำ
ดำด่าง
ผมแอบเห็นอยู่
ดำด่าง
อ่าบอนกระดาษดำด่างด้วยนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับที่วงนะครับ
ประมาณนี้ ครับผม
แล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้มาเยี่ยมพี่เขานะครับ เราต้องมีแบบของติดไม้ติดมือกันหน่อยนะที่พี่เตรียมให้ผม
ครับผม
ครับ ผมไปดูของติดไม้ติดมือของพวกเรากันเลยวันนี้อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนสวนพี่เขา
<laughs> ไปดู ครับผม
ก็จะได้เป็นต้นนี้นะครับ โอ้สวยเลยครับนี่ สวยถูกใจมากเลยนะครับเนี่ยต้นนี้ นี่เป็นบอนกระดาษนะครับ บอนกระดาษขาวนะครับ ที่ว่าเป็นลูกของต้นแม่ต้นเมื่อกี้นะครับ พี่เขาแอบไว้ให้ผม อันนี้พี่เขาให้ฟรีด้วย <laughs> พี่เขาใจดี <laughs> แต่มาคุยกับพี่เขาเองนะ เรื่องราคาหรืออะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ครับผมวันนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ขอบคุณ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ดูนะครับ รอบๆสวนเลยครับ
ของพี่ช่องอะไร